ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สารสวนชวนคิดสะกิดใจวันนี้ นำข้อคิดสะกิดใจมาเรียนฝากท่านที่เคารพ วันนี้จะนำเสนอว่าโดยเรื่องพุทธคริสต์อะไรเหมือนอะไรต่าง เป็นตอนที่ 21 ท่านที่เคารพครับ นำเสนอท่านมาถึง 20 ตอนแล้ว วันนี้จะเป็นตอนที่ 21 ตอนที่ 21 นี้ จะพูดถึงเรื่อง พระธรรม กับพระเจ้า ของพุทธ กับคริสต์ อะไรเหมือน อะไรต่าง เป็นเรื่องที่ สำคัญอย่างยิ่ง พุทธ ก็ถือพระธรรม เป็นเรื่องที่สำคัญอันดับหนึ่ง ส่วนพระคริสต์ ก็เอาพระเจ้า ถือพระเจ้า เป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่ง เพราะนั้นสิ่งสำคัญ กับสิ่งสำคัญ คือพระธรรม กับพระเจ้า มันมีความเหมือนหรือความต่างกันยังไง ในทัศนะของ ชาวคริสต์ กับ ชาวพุทธ นะ <laughs> อย่าลืมว่าสารนี้ เป็นสารสวนชวนคิด มุ่งที่จะสร้างความเข้าใจระหว่างศาสนาเป็นการสืบสารงานพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่ นั่นคือต้องการที่จะให้พี่น้องชาวพุทธกับชาวคริสต์ ตลอดทั้ง ชาวอื่นๆ ทั่วโลก เป็นญาติสนิทมิตรสหายกัน ไม่มีที่จำกัด เรียกว่า มีมนุษย์อยู่ไหน เป็นเพื่อน ร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น <laughs> นี่คือ เป้าหมายสำคัญ ต้องการที่จะสร้างความเข้าใจอย่างนั้น มาดู เรื่องที่จะเรียนฝาก คราวที่แล้ว พูดไปอะไรบ้างท่านที่สนใจย้อนไปดูได้ ก่อนที่จะพูดเรื่องพระธรรมกับพระเจ้า ขอย้อนไปถึงเรื่องของ สวรรค์ กับนิพพาน สักนิดหนึ่งก่อน พี่น้องชาวคริสต์ ถือว่าสวรรค์นั้น เป็นอมตะมหานคร ผู้ที่ไปอยู่สวรรค์นั้นจะต้องชีวิตเป็นนิรันดร ที่พูดอย่างนี้เป็นการพูดภาษาวัตถุ เอาวัตถุเป็นตัวตั้ง สวรรค์เป็นบ้านเป็นเมืองเป็นรูปร่าง สวยสดงดงาม มีปราสาทราชวัง หรูหรา ใครไปอยู่ตรงนั้นล้วนแต่เป็นตัวเทพ มีอายุเป็นนิรันดร์กาล นี่คือเอาสวรรค์เป็นวัตถุ พูดอีกทีหนึ่งว่า สวรรค์นั้นพูดในรูปแบบที่เป็นรูปธรรม เป็นรูปธรรม ก็คือเรื่องของวัตถุ ลักษณะแบบนี้ เป็นการพูดที่แสดงถึง สวรรค์นั้น เป็นอัตตา ถ้าว่าเป็นอมตะก็คือเป็นอัตตา เป็นตัวเป็นตนที่ถาวร เพราะนั้นพี่น้อง ชาวคริสต์ ท่าน เน้นเรื่องของ อัตตา เอาอัตตาเป็นตัวเป็นตน ใครไปอยู่สวรรค์จะต้องเป็นอัตตาเป็นตัวเป็นตนที่ถาวร มีอายุเป็นนิรันดร นี่ เป็นลักษณะของพี่น้องชาวคริสต์ก็จะเข้าใจแบบนั้น ความจริงนั้นการเอาสวรรค์เป็น อัตตาเป็นตัวเป็นตนเนี่ยมันไม่ใช่แต่พี่น้องชาวคริสต์ แม้แต่พี่น้องชาวฮินดู พี่น้องชาวอิสลาม ก็ถือเป็นอัตตา เช่นเดียวกันคือเป็นตัวเป็นตนเป็นรูปเป็นร่างพูดอีกที่หนึ่งศาสนาที่นับถือเทพเจ้าหรือศาสนาที่สอนเรื่องของอัตตาเนี่ย เป็นพวก เทวนิยม ส่วนศาสนาพุทธเป็นพวกอเทวนิยม คือ ตรงข้าม กับเทวนิยม ถ้าเทวนิยมสอนเรื่องอัตตา พุทธศาสนา สอนเรื่องอนัตตา <laughs> ท่านอาจจะคิดว่าอัตตากับอนัตตามันจะ ไปด้วยกันได้ยังไง ท่านลองมาติดตามดู พูดอีกทีหนึ่งว่า สวรรค์ของชาวคริสต์ เป็นอัตตาเป็นตัวเป็นตน ผู้ที่อยู่สวรรค์มีชีวิตเป็นนิรันดร ทีนี้ ถ้าหากว่าจะพูด อย่างชาวพุทธ พูดอย่างนั้นได้ไหม ก็พูดได้ อย่าลืมว่าสวรรค์ของพุทธนั้นเป็นสวรรค์ที่สามารถที่จะสัมผัสได้เกิดได้ดับได้ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ นี้สวรรค์มันเกิดที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะ เกิดก็เกิดที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ในชีวิตของคนเป็นๆนี่ถ้าพูดสวรรค์ของพุทธจริงๆจะเป็นเช่นนั้น นะส่วนว่า คนทั่วไปเขามองว่าสวรรค์นั้น จะไปถึงต่อเมื่อตายแล้วนั้นอันนั้นเป็นสวรรค์ของคนที่ เขานับถือในเรื่องของพราหมณ์หรือฮินดู ไม่ใช่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นพบโดยตรง เพราะว่าสวรรค์ที่จะไปถึงต่อเมื่อตายแล้วนั้นเป็นเรื่องที่สอนอยู่ก่อนที่จะมีศาสนาพุทธ เป็นเรื่องของฮินดู ต้องเข้าใจแบบนั้นนะครับ ทีนี้ ถ้าจะเอาภาษา คนมาพูดหรือจะเอาภาษาที่เป็นรูปธรรมมาพูด อย่างพุทธ จะพูดได้ไหม จะพูดให้เป็นภาษาวัตถุ จะพูดให้เป็นรูปธรรมนะพูดได้ไหม พูดได้ แต่ต้องยอมรับว่าอันนั้นเป็นการพูดโดยสมมุติ เป็นโวหารสมมุติ ถ้าจะให้เป็นอมตะของพุทธ ต้องยกถึงพระนิพพาน พระนิพพานเป็นสิ่งที่เป็นอมตะ ถ้าจะพูดเป็นภาษาวัตถุ ก็ต้องยกให้พระนิพพานนั่นแหละ เป็นอมตะมหานคร เอาพระนิพพานเป็นอมตะมหานคร ผู้ที่ไปถึงพระนิพพาน ก็ต้องพูด ไม่ต่างจาก พี่น้องถือศาสนาอื่น ใครที่ไปถึงอมตะมหานคร ใครที่ไปถึงไปอยู่ในอมตะมหานครก็ต้องมีชีวิตเป็นอมตะนิรันดร์กาล นี่พูดอย่างภาษาวัตถุ นะแต่ถ้าหากว่าจะพูดอย่างภาษาที่ เป็นนามธรรม ก็ต้องพูดว่า นิพพาน ไม่ใช่วัตถุ ไม่ใช่บ้านไม่ใช่เมือง นิพพาน เป็นนามธรรม นิพพานเป็นนามธรรมที่สามารถที่จะสัมผัสได้ทางจิต จิตของคนเป็นๆคนที่จะ เข้าสู่นิพพานได้จิต จะต้องดับ ราคะโทสะโมหะ อาสวะต้องหมดจากกระแสจิตอย่างสิ้นเชิง นั่น คนที่จะถือว่าเข้าสู่นิพพานจิต จะต้องสะอาดสว่างสงบสะอาดจากอะไรสะอาดจากราคะ โทสะและก็โมหะ อันนี้พูดภาษาที่เป็นนามธรรม เป็นสำนวนโวหารโลกุตระ เพราะนั้นในทางพุทธพูดได้ทั้งสองโวหาร พูดงี้ดีกว่า ทางพุทธสามารถพูดได้ทั้งโวหารที่เป็นโลกิยะ โวหารโลกิยะคือโวหารที่เป็น วัตถุ โวหารที่เป็นรูปธรรม เรียกว่าโวหารโลกิยะ เป็นโวหารที่เอาสิ่งต่างๆ ที่เราอยากจะพูดถึงน่ะ เช่น นิพพานอย่างเงี้ย ถ้าพูดให้เป็นโวหารโลกิยะ ก็ต้องบอกว่านิพพานเป็นอมตะมหานคร ถ้าจะพูดเป็นโวหารโลกุตระ นิพพานก็ต้องเป็นภาวะที่ว่างจากอัตตา ว่างจากตัวตนว่างจากของตนนี่มันพูดได้หลายโวหารอย่างนี้ท่านที่เคารพครับ เอาละทีนี้ มาถึงประเด็นที่จะพูดถึงในวันนี้ก็คือเรื่องของ พระเจ้ากับพระธรรม พูดถึงพระเจ้ากับพระธรรม พูดถึง พระเจ้าของพี่น้องชาวคริสต์ก่อน พระเจ้าของชาวคริสต์ พระเจ้าของชาวคริสต์นั้น หมายถึง ผู้ที่มีอำนาจ มีพระเดช มีอะไรที่ มีอยู่ก่อนสิ่งทุกสิ่ง <laughs> พระเจ้ามีอยู่ก่อนสิ่งทุกสิ่ง ไม่มีอะไรจะเกิดก่อนพระเจ้าพระเจ้าเกิดก่อนสิ่งสรรพสิ่ง ทุกสิ่ง มาทีหลังมาโดยพระเดชของพระเจ้าพระเจ้าทรงสร้างทุกอย่าง ไม่ว่าโลกนี้ หรือโลกไหนไม่ว่าจักรวาลนี้หรือจักรวาลไหน เป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นด้วยพระเดช ของพระผู้เป็นเจ้า นะ พระผู้เป็นเจ้านี้อาจจะชาวคริสต์ ขนานนามท่านบอกว่าพระยะโฮวา ถ้าเป็นชาว อิสลาม ก็จะขนานนามพระองค์ว่าเป็น พระอัลเลาะห์อย่างนี้เป็นต้นมันแล้วแต่ว่าชนชาติไหน จะถวายนามพระผู้เป็นเจ้าว่าอย่างไร <laughs> แต่ว่าพระผู้เป็นเจ้าของชาวคริสต์นั้น พูดว่าเป็นอัตตาเป็นตัวเป็นตน พระเจ้าในทัศนะของพี่น้องชาวคริสต์เป็นตัวเป็นตนเป็นอัตตา ปรากฏ อยู่ในที่ทุกหนทุกแห่ง มีอายุเป็นนิรันดร์กาล นี่ลักษณะของ พระเจ้าในทัศนะของพี่น้องชาวคริสต์ ทุกสิ่งไม่มีอะไร ที่อยู่ นอกเหนืออำนาจของพระเจ้า พระเจ้าทรงบันดาลทุกสิ่ง อะไรจะเกิดขึ้น อะไรจะเป็นอยู่อะไรจะดับไป ก็ด้วยพระเดชของพระเจ้า เช่นเดียวกันกับพี่น้องชาว ฮินดู พี่น้องชาวฮินดูก็มีพระเจ้าสามองค์ คือพระพรหม เป็นผู้สร้าง พระนารายณ์เป็นผู้รักษาให้คงอยู่ พระศิวะหรือพระอิศวรเป็นผู้ทำลายให้ สลายหายไป เรียกว่าเกิดขึ้นโดยพระเดชของพระพรหม ตั้งอยู่โดยพระเดชของพระนารายณ์สลายไป ด้วยพระเดชของพระศิวะ นั่นเป็นลักษณะของพี่น้องชาวฮินดู <laughs> มีสามองค์ แต่พี่น้องชาว คริสต์มีองค์เดียว พระเจ้ามีองค์เดียว พี่น้องชาวคริสต์ ทั้งสร้างแต่ก็ทั้งสร้างทั้ง ให้คงอยู่แล้วก็ทั้ง ทำลายให้สลายไป อยู่ใน พระเดชของพระเจ้าองค์เดียว พระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นของพี่น้องชาวคริสต์ นะครับ ทีนี้ อันนี้คือลักษณะของ พระเจ้า พระเจ้าทรง สร้างทรงดัดแปลงทรงจัดแจงทุกสิ่ง ผู้ที่ เชื่อฟังแล้วก็ปฏิบัติตาม คำสอนตามพระวจนะ ตามพระคำของพระเจ้า ผู้นั้นแหละ คือบุตรของพระเจ้า และผู้นั้นแหละ จะได้ไปอยู่กับพระเจ้ามีชีวิตเป็นนิรันดร์เช่นเดียวกันกับพระเจ้า นี่คือลักษณะของพระเจ้า ของพี่น้องชาวคริสต์ ทีนี้ มาดูพระธรรมบ้าง พระธรรม คืออะไร <laughs> หลายท่านอาจจะให้นิยามให้คำจำกัดความไม่เหมือนกัน นะครับ แต่ อยากจะเรียนท่านที่เคารพตอนนี้ว่าพระธรรม คือสิ่งที่มีอำนาจสูงสุด แต่ ไม่มีตัวไม่มีตน พระธรรมไม่มีตัวไม่มีตน ต่างจากพระเจ้า ในศาสนาของ พี่น้องศาสนาอื่น ศาสนาอื่นนั้นพระเจ้าให้มีตัวมีตน แต่พระธรรม ไม่มีตัวไม่มีตน แต่เป็น สิ่งสิ่งหนึ่ง ที่มีอำนาจ อยู่ในตัวเอง <laughs> ไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีอำนาจในตัวเอง นั่นก็คือ ธรรมชาติ พระธรรมคือธรรมชาติ ฟังให้ดีนะ ในทัศนะของ ชาวพุทธ จะเอาพระธรรมเนี่ย คือธรรมชาติ ธรรมชาตินั่นแหละ คือพระธรรม และทีนี้ พี่น้องชาวคริสต์บอกว่าสรรพสิ่ง เกิดขึ้นโดยพระเดชของพระเจ้า ถ้าเราจะพูดอย่างนั้นได้ไหม คนที่เป็นคนพุทธ พูดได้ แล้วก็บอกว่าสรรพสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ด้วย กฎธรรมชาติเป็นไปตามกฎของธรรมชาติหรือ เป็นไปตามกฎแห่งธรรมหรือ พูดให้เป็นตัวเป็นตนว่าเป็นไปตาม กฎของพระธรรม เพราะฉะนั้น ถ้าบอกว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป เป็นไปตามกระแสของธรรมชาติเป็นไปตามกฎแห่งธรรมเป็นไปตามอำนาจของพระธรรม ถ้าพูดอย่างนี้แสดงว่าพระธรรม มีฐานะ มีอำนาจ เช่นเดียวกันกับ พระเจ้าของพี่น้องชาวคริสต์ <laughs> เห็นไหมเห็นไหม สรุปว่า ถ้าจะพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระเจ้า มีอำนาจอย่างไร เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างไร ทำให้ทุกสิ่งเกิดขึ้นอย่างไรทำให้ทุกสิ่งคงอยู่อย่างไรทำให้ทุกสิ่งสลายไปอย่างไร นั่นแหละคือกฎของธรรมชาติ กฎของธรรมชาติ <laughs> ท่านที่เคารพ ท่านพินิจดูอีกที พระธรรม คือกฎธรรมชาติ พระธรรมนั่นแหละ ถ้าจะพูด ให้เป็นตัวเป็นตนก็พูดว่าพระธรรมนั่นแหละคือพระเจ้าไม่มีรูปร่างไม่มีหน้าตา ไม่เหมือนกันกับพระเจ้าในศาสนาอื่น พระเจ้าในศาสนาพุทธ พูดอีกทีคือพระธรรม พระธรรมนั่นแหละคือพระเจ้า ถ้าชาวพุทธ อยากจะมีพระเจ้าพระเจ้าของชาวพุทธก็คือพระธรรม แต่ต้องเข้าใจว่าพระธรรม ไม่มีรูปร่างหน้าตา พระธรรม เป็นเพียงนาม นามธรรม นามธรรม คือธรรมที่มีแต่ชื่อ <laughs> ธรรมที่มีแต่ชื่อนั่นแหละคือพระเจ้าใน พุทธศาสนานะครับ พระเจ้าของพุทธศาสนาก็สามารถไปอยู่ในที่ ทุกหนทุกแห่ง อะไร ที่จะไม่มีกฎของพระเจ้า อะไรที่จะไม่มีกฎของพระธรรมไปปรากฏหรือไปสถิตอยู่ มีอยู่ในทุกสิ่ง <laughs> นะ จะเป็นต้นไม้ จะเป็นสัตว์เดรัจฉานกาไก่ นกหนู แม้กระทั่ง เม็ดหญ้าเม็ดดิน มันมีกฎของธรรมชาติสถิตอยู่ทั้งหมดทั้งสิ้น นะทำไม มะม่วง มันจึงตั้งอยู่ได้ ทำไมมันจึงผลิดอกออกผล เมื่อมันผลิดอกออกผลแล้ว ทำไมมันจึง หลุดร่วงลงมาอย่างพื้นพระสุธา เมื่อ ผลมันหลุดร่วงลงมาสุธา หลุดร่วงลงมาพระสุธาแล้ว เมื่อมันถูกน้ำถูกฝนเมล็ดงอกขึ้นเป็นต้นใหม่ ถามว่า อันนี้ เป็นไปตามอะไรเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ นั่นแหละคือกฎของพระธรรม พระธรรม ก็ คือกฎของธรรมชาติ จะตั้งอยู่ หรือจะดับไป ก็ คือกฎของธรรมชาติ พูดใหม่ว่าเป็นไปตามอำนาจของ พระธรรม ถ้าไม่พูดว่าเป็นไปตามอำนาจของพระธรรมก็จะว่าเป็นไปตามอำนาจของพระเจ้าพระเจ้าคือพระธรรมนี่พูด ให้มีพระเจ้าก็พูดอย่างนี้เพราะฉะนั้น พระเจ้าในศาสนาคริสต์ มีอำนาจ เด็ดขาดยังไง พระธรรม ก็มีอำนาจเด็ดขาดอย่างนั้น <laughs> ศัพท์บาลีคำหนึ่งว่าสัพเพธัมมา ธรรมะคือสิ่งทั้งปวง ในสิ่งทั้งปวงก็มีกฎ ของพระธรรม กฎแห่งการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป กฎอันนั้นแหละ ถือว่า เป็นกฎของพระธรรม แต่พี่น้อง ชาวคริสต์ จะบอกว่า กฎทั้งหลายนั้น เป็นเรื่องของพระเจ้าสร้างขึ้น พี่น้องชาวคริสต์ยกทุกสิ่ง ให้เป็น อำนาจของพระเจ้า แต่พี่น้องชาวพุทธ จะพูดถึงพระเจ้าก็ต้องบอกว่าทุกสิ่ง เป็นไปตามกฎของพระธรรมเพราะนั้น พระธรรมก็ดี พระเจ้าก็ตาม ล้วนแต่เป็นสิ่งเดียวกัน <laughs> นี่คือสรุปอย่างนี้พระธรรมก็ดีพระเจ้าก็ดี ล้วนแต่เป็นสิ่งเดียวกัน เพราะนั้นท่านที่นับถือศาสนาไหนก็แล้วแต่ที่มีพระเจ้า พี่น้องที่เป็นชาวอิสลามถือศาสนามีพระเจ้า พี่น้องชาวฮินดูถือศาสนาที่มีพระเจ้า พี่น้อง ชาวพุทธ ถือศาสนาที่มีพระธรรมแต่พระธรรมก็คือพระเจ้า <laughs> เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายนับถือศาสนาไหนก็แล้วแต่ ล้วนแต่นับถือ สิ่งสูงสุดสิ่งเดียวกัน <laughs> พุทธถือพระธรรมเป็นสิ่งสูงสุด ชาวคริสต์ถือพระเจ้า เป็นสิ่งสูงสุด อิสลามฮินดู ก็ถือพระเจ้าเป็นสิ่งสูงสุดแต่พูดโดยสรุปแล้ว ทุกสิ่งนั่นแหละ คือ สิ่งเดียวกัน <laughs> พระธรรมก็คือพระเจ้า พระเจ้าของลัทธิไหนแล้วแต่ มีอำนาจ สูงสุด เช่นเดียวกันหมด ไม่มีใครจะมีอำนาจ สูงต่ำต่างกัน เพราะฉะนั้นคนที่นับถือศาสนาพุทธก็ดีถือศาสนาคริสต์ก็ตามถือศาสนา ฮินดูถือศาสนา อิสลามก็ตาม พึงเข้าใจเถิดว่าท่านถือสิ่งสูงสุดสิ่งเดียวกัน คือพระเจ้า แต่เราชาวพุทธไม่ถนัดปากที่จะพูดว่าพระเจ้า ถนัดที่จะพูดว่าพระธรรม <laughs> พระธรรมจะรักษา ทุกคนที่ปฏิบัติธรรม ธัมโมหเวรคติ ธรรมจารี ธรรม จะรักษาผู้ประพฤติธรรม ธัมโมหเวรคติธรรมจารี ธรรมจะรักษาผู้ประพฤติธรรม พี่น้องชาวคริสต์ ชาวฮินดู ชาวอิสลามจะบอกว่า พระเจ้า จะรัก มนุษย์ทุกคน ผู้ที่รักพระเจ้า ใครรักพระเจ้า เคารพพระเจ้าพระเจ้าก็จะเคารพแล้วก็รักคนนั้นเช่นเดียวกันกับพระธรรมในทางพุทธศาสนา ใคร นับถือพระธรรมปฏิบัติตามพระธรรมพระธรรมก็จะรักษาคนนั้น <laughs> มันไม่มีอะไรแตกต่าง ระหว่างศาสนาที่ เอ่ยถึงจะเป็นพุทธ คริสต์ อิสลาม พราหมณ์หรือซิก ศาสนาไหนก็แล้วแต่ ที่นับถือพระเจ้าพึงเข้าใจเถิดว่า พระเจ้าของท่าน ทุกศาสนานั้น มีอำนาจมีบารมี เป็นสิ่งสูงสุด เช่นเดียวกันหมดทุกศาสนา นี่ท่านไปคิดดู ก่อนที่จะมา วิพากษ์ว่าโอ้เอาอะไรมาพูด <laughs> ไปคิดดู สารนี้คือสารสวนชวนคิดต้องคิด ตรอง ดูว่า ใช่หรือไม่ใช่ ฝากคิดนะนี่นะนี่คือสารสวนชวนคิด วันนี้ฝากท่านในเรื่องของพระเจ้ากับพระธรรมสรุปว่า คือสิ่งที่ มีอำนาจสูงสุด เช่นเดียวกันหมด ทุกศาสนาที่นับถือพระเจ้า แม้เราชาวพุทธ นับถือพระธรรม ก็โปรดทราบเถิดว่าพระธรรมนั่นแหละคือพระเจ้า <laughs> นี่เป็นสารฝากท่านครั้งที่ 21 ขอบคุณ ทุกท่านที่ตามชมในโอกาสนี้ขอบคุณครับ